ครับ วันนี้เราก็จะมาให้อาหารหอยของเรานะครับ ด้วยแหนแดง นี่นะครับแหนแดง แหนแดงที่เฮาเพาะนะครับนี่ ให้หอย เป็นการลดต้นทุน ได้เป็นอย่างดีนะครับ เพราะว่าหอยเขาจะกิน กินพืชนะครับ ลดต้นทุนในอย่างดีเลยการเลี้ยงหอยเชอรี่สีทองนี่ เพราะว่าต้นทุนเฮาก็มีแค่ เฮ็ดบ่อนะครับ ซื้อผยางปูบ่อ กับพอพันธุ์ หอย ก็บ่หลายนะครับ ในส่วน อาหารเสริมก็เฮาก็จะเสริมอาหารเม็ด เป็นขังข้าวนะครับ คือว่าถ้าต้องการเร่งการเจริญเติบโตให้เร็วก็ เฮาก็ให้มือละ มือละเทื่อนะครับ ให้มือละเทื่อ เพื่อที่ หอยเฮาจะอ้วนนะครับ แต่หลักๆเฮาก็ให้ ให้แหนนี่ครับ แล้วเฮาก็ให้แหนแดง แหนแดงที่เฮาเลี้ยงเพาะเลี้ยงไว้นะครับ ก็จะมาวานวานวาน วานไว้ตามน้องนี่แหละครับ เพิ่นก็จะขึ้นมากินเอง เมื่อต้นทุนมันต่ำนะครับ อืม กำไรก็ย่อม มีนะครับ ขายหอยนี่กำไร บ่ว่าแต่เครื่องต่อเครื่อง อืม ว่าทุนเฮาก็ มีแค่สร้างบ่อเท่านั้นนะครับ สร้างบ่อ กับอาหาร กับแหล่งอาหารเฮานี่เฮาก็สร้างไว้เฮาก็เฮ็ดบ่อไว้ ก็บ่หลายนะครับ ขายกิโลหนึ่งสองกิโล อืม ก็ได้ทุนเฮาคืนแล้ว ถ้าปริมาณหอยเฮาหลาย แห้งได้ขึ้นเร็วนะครับ อีกข้างเลือกหนึ่งนะครับ อีกข้างเลือกหนึ่ง ผู้ใดอยากเฮ็ดอยากลอง สามารถศึกษาได้นะครับที่ฟาร์มเฮานะครับ อำนาจเจริญฟาร์มหอยเชอรี่สีทองนะครับ ตั้งอยู่ที่บ้านโนนน้ำแทงหมู่สิบนะครับ อำนาจเจริญนะครับเบอร์โทรศัพท์ก็คือ ศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ ห้า สี่ เก้า สี่ สี่ แปดนะครับ เขาก็จะมีหอย ก็จะมีหอยรุ่นขุนนะครับรุ่นกิน รุ่นกิน รุ่นกินแหละก็พร้อมพ่อแม่พันธุ์ ก็มีนะครับมาเลือกเอาเองเลยครับ ผู้ใดสนใจก็ได้ หอยรุ่นขุนนี่ก็สามารถเป็นพ่อแม่พันธุ์ได้นะครับ เพราะว่า เป็นเป็นอ่ารุ่นนี่ล่ะ เห็นบอกเขาก็ขึ้นไข่ อ่าขึ้นไข่ขึ้นไข่ เข้าไปเขาก็เอาไปลงบ่อไว้สิเขาก็จะขึ้นไข่ นี่ครับ ขึ้นไข่แล้วก็ ยังบ่ทันหลายนะครับตอนนี้ ตอนนี้ก็ ที่ผู้อยากได้ก็ สั่งจองได้นะครับแต่ว่าก็บ่ทันหลาย ก็มีอยู่ มีอยู่เรื่อยๆนะครับ สำหรับไอ้แพ็กเกจ ที่จะ เฮ็ดไอ้ เฮ็ดหอยลวกจิ้มกัน ก็ได้อยู่ครับ เขาก็จะเก็บขึ้นเรื่อยๆ เก็บขึ้นมาคุ้นไว้เรื่อยๆนะครับ ใส่ลวกจิ้มใส่ลวกจิ้มใส่อันนี้ อ้วนนะครับหอยฟาร์มเฮานี่บอกเลยว่าอ้วนรับประกันว่าอ้วน เพราะว่า อาหารเฮานี่เฮาให้เต็มที่นะครับ บ่แพงอาหารนะครับ ให้แหน่เสริมด้วยอาหารเม็ดนะครับ อาหารเม็ดสอบหนึ่งนี่โอ้ย กิน ได้เป็นเดือนนะครับเลี้ยงได้เป็นเดือน <laughs> โดยที่ปริมาณหอยเฮาหลายๆนี่นะเพราะว่าหอยเฮานี่ หอยนี่จะกิน กินอาหารเม็ดนี่จะกินบ่ บ่อันนี้ปานใดนะครับบ่ค่อยเก่ง บ่คือปลานะครับปลานี่เพิ่นจะกินเก่ง ที่หอยเฮาเฮาก็เลี้ยง พืชพืชน้ำเป็นหลักแล้วก็เสริมอาหารเม็ดเพื่อให้เขาอ้วนนะครับ โอเคครับผม